ประเภทของเครื่องอัดอากาศนะครับ มันก็จะมีสารพัดเนาะ ที่เราคุ้นเคยก็คือลูกสูบนี่แหละใช่ไหมครับ ปั๊มลมจักรยานนี่แหละลูกสูบทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีแบบโรตารี่แบบสกรูแบบ แรงเหวี่ยงหนีศูนย์ที่เป็น centrifugal นะครับ เครื่องใหญ่ๆก็จะลงมาเป็นแถวข้างล่างนี่นะครับที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นรูปข้างล่างนะครับ ไม่สกรูก็แบบ centrifugal นะครับ เนี่ยปั๊มลมจักรยานเราเนี่ยก็คือเนี่ยหัวเนี่ยลูกสูบทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วก็มีต้นกำลังเป็นมอเตอร์ใช่ไหมครับมีระบบทดกำลังใช่ไหมมีทดรอบนะครับพูเล่สายพานนะครับ แล้วก็มีถังเก็บนะ air receiver tank นะครับ โอเคไหม air receiver tank นี่จะไปดูดีๆเราก็จะเห็นมีก๊อกไขระบายน้ำอยู่ข้างล่างด้วยอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะ นี่เป็นแบบ reciprocate นะครับเป็นลูกสูบนะ ไอ้คำว่า reciprocating นี่ไม่ได้แปลว่าลูกสูบนะครับ reciprocating หมายถึงกิริยาที่มันแบบไปกลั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 บอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็คือกิริยาของลูกสูบใช่ไหมมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกอาการแบบนั้นว่า reciprocate นะครับ อีกแบบนึงเป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็คือ หลักการในการอัดอากาศนี่นะ นึกง่ายๆมันเป็นการรีด ปริมาตร นะครับคือรีดปริมาตรให้เล็กลงอ่ะ นะแล้วพอปริมาตรเล็กลงก็แปลว่าแรงอัดมันสูงขึ้นไงความดันมันสูงขึ้นนึกออกไหมครับ ทีนี้ลองดูภาพ ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัว เรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน อ้าวไม่มีชื่ออธิบายนะ ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่า piston หรือว่าเรียกว่า vane ไม่รู้นะอันเนี้ย ก็ตัวนี้มันจะขยับเข้าออกได้นะครับแล้วแต่ตามแรงเหวี่ยงนะ อย่างไอ้ตัวนี้มันก็หมุนของมันไปใช่ไหมแล้วก็ ไอ้ตัวนี้มันก็จะเหวี่ยงออกไปนะตามแรงเหวี่ยงนะครับ ตอนที่มันเหวี่ยงออกไปเนี่ยมันก็จะรีดอากาศใช่ไหมเห็นไหมมันรีดจากปริมาตรใหญ่ใช่ไหมครับ รีดลงไปเป็นปริมาตรเล็กใช่ไหมก็แปลว่า ปริมาตรลดความดันเพิ่มแล้วเดี๋ยวเขาก็ดึงเอาลมที่ถูกรีดปริมาตรอะ แล้วความดันมันเพิ่มขึ้นแล้วอะดึงออกไปใช้งานนะครับ เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือลมเข้าใช่ไหม แล้วมันก็จะถูกไอ้ลิ้นเนี่ยไอ้ตัวเวนไอ้ใบไอ้ก้านสูบตัวเนี้ยกวาดแล้วก็รีดปริมาตรให้เล็กลงความดันสูงขึ้นแล้วก็ดึงออกไปใช้งาน โอเคนะครับ อันนี้ก็ถูกเหวี่ยงนะแล้วมันก็เลื่อนเข้าออกได้นะครับ อันนี้เป็นแบบโรตารี่ อีกแบบนึงเป็นแบบสกรูก็คือช่วยกันบีบแล้วก็ดันออกไปนะครับก็คือรีดให้ รีดให้ปริมาตรมันเล็กลงเรื่อยๆนะครับรีดให้ปริมาตรมันเล็กลงเรื่อยๆตอนที่มันเคลื่อนเข้ามาเคลื่อนเอ้ยไม่ใช่วาดผิดทางตอนที่มันอากาศมันเคลื่อนเข้าไปเนี่ยมันจะถูกสกรู รีดเข้าไปรีดเข้าไปรีดเข้าไปนะครับจนกระทั่งปริมาตรมันเล็กลงความดันสูงขึ้นแล้วก็เราก็ดึงไปใช้งานนะครับ เราจะไม่เห็นอะไรลักษณะแบบนี้หรอกนะถ้าเป็น air compressor ขนาดใหญ่เราเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรในกล่องนี้บ้างนะต้องแกะฝาดูนะครับ อีกแบบหนึ่งก็เป็นเหมือนปั๊มหอยโข่งอ่ะก็เป็นแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ ดูดเข้าตรงกลางแล้วก็เหวี่ยงเพื่อรีดปริมาตรให้เล็กลงด้านข้างนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ต่อออกด้านข้างเอาไปใช้งานนะครับ โอเคไหมนี่ก็เป็นประเภท การแบ่งอีกแบบนึงแบ่งเป็น stage นะครับก็คือ อัดรวดเดียวขึ้นไปเลยถึงความดันที่ต้องการ หรือว่าจะแบ่งเป็นหลาย stage นะครับเช่น double stage หรือว่า multi stage นะครับ ก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่เราก็อัดกันอยู่แถวๆ 7-8 บาร์เนี่ยเป็นหลักใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องการ 10 กว่าบาร์เงี้ยก็อาจจะแบ่งเป็น2 stage นะครับ ในทาง thermodynamic วิเคราะห์ประสิทธิภาพแล้วการแบ่งเป็น2 stage อะ ชัดกว่า หมายถึงไม่ใช่ชัดกว่าโทษที หัวผมกำลังนึกเรื่อง แบ่งเป็น2 stage เนี่ยประสิทธิภาพรวมอะสูงกว่านะครับแล้วอากาศก็จะไม่ร้อนด้วยเพราะว่าพอเราอัด2 stage ระหว่างตรงกลางเราจะมีอินเตอร์คูลเลอร์ ลดอุณหภูมิลงก่อน คือ เดี๋ยวพูดเลยไปนิดนึงก็ได้อากาศเนี่ยมันเป็น compressible ใช่ไหมอากาศมันเป็น compressible ใช่ไหม คือปริมาตรมันยุบยุบพองพองได้คำว่า compressible อากาศที่ร้อน ปริมาตรมันก็ฟูใช่ไหมความหนาแน่นก็จะน้อยใช่ไหมครับ อากาศที่อุณหภูมิต่ำหรืออากาศเย็นกว่าเนี่ย ปริมาตรมันก็จะหดตัวใช่ไหมครับความหนาแน่นมันก็จะสูงกว่า ในแง่ของเครื่องอัดอากาศเนี่ย เวลา เราป้อนอากาศเข้าไปครับ ถ้าอากาศเข้าเนี่ยอุณหภูมิมันลดลงอ่ะถ้าอุณหภูมิมันต่ำแปลว่าเราจะได้อากาศที่ความหนาแน่นสูงใช่ไหม เวลาเราอัดด้วยอัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากันน่ะ เราจะได้เนื้อมวลมากกว่า เก็ตไหมครับ ถ้าเราอัดอากาศที่อัตราการไหลเชิงปริมาตรคงที่นะ ถ้าเราใส่อากาศที่เย็นกว่าเข้าไปอ่ะเราจะได้เนื้อมวลมากกว่า นึกออกไหมครับเพราะว่าอากาศที่เย็นกว่าก็มีความหนาแน่นสูงกว่า โอเคไหมปริมาตรเท่ากันได้เนื้อมวลมากกว่าเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณจะพบว่ามันจะมีมาตรการอนุรักษ์พลังงานอยู่มาตรการหนึ่งคือการ ลดอุณหภูมิ ที่เข้าเครื่องอัดอากาศนะครับ ถ้าเราลดได้เราก็จะประหยัดพลังงานได้นะครับ เรื่องการควบคุม มันก็แล้วแต่นะครับว่าจะคุมแยกแต่ละเครื่องหรือว่าคุมแบบ มี control logic ในการสั่งเดินไม่เดินเครื่องปรับอากาศไปเครื่องอัดอากาศหลาย ๆ เครื่องในระบบอ่ะ เช่นสมมุติในจังหวะที่ เครื่องจักรในระบบหรือกระบวนการผลิตในระบบเราอาจจะเดินไม่ได้เต็ม 100%อย่างเงี้ยเราอาจจะเดินเครื่องอัดอากาศแค่2เครื่องสมมตินะครับแต่ถ้าเกิดกระบวนการผลิต ขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งกระบวนการอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปเอ้ยไปสั่งที่ระบบ control ว่าเฮ้ย flow ลมไม่พอแล้วว่ะ มึงเดินเครื่องที่3ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะไปสั่งเดินอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ อารมณ์ประมาณนี้นะอารมณ์ประมาณนี้เรื่องระบบ control มันก็เป็นลูกเล่นอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีการควบคุมนะครับมันก็จะมีการควบคุมเอาหลักๆมี2แบบ แบบแรกก็คือเป็น on off นะครับอันนี้เขาแบ่งเป็น4แบบนะแต่ว่าผมแบ่งให้คุณเป็น2แบบง่ายๆก็แล้วกันนะถ้าเป็นแบบ on off ก็คือเฮ้ยความดันตกถึงจุดที่ เซตไว้แล้วก็ สั่งคอมเดินนะสั่ง air compressor เดิน แล้วพอมันอัดเข้าไปเติมในถังจนได้ความดัน สูงสุดที่เขาตั้งเอาไว้ ก็สั่งตัดอย่างนี้ก็เป็น on off นะครับ แต่ถ้าเป็น modulating นี่ก็เป็นประมาณว่า เร่งรอบหรี่รอบได้อะ เหมือน air inverter ใช่ไหมคือพอ pressure พอความดันลมในระบบสูงแปลว่าเอ้ยฉันอัดพอแล้ว ฉันก็จะลดรอบมันลง พอลดรอบการอัดลงปุ๊บ ปริมาณลมอัดในระบบก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหมความดันก็จะค่อยๆลดลง พอถึง ค่าหนึ่งอ่ะมันก็จะไปเร่งรอบ ของ air compressor ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย มันก็อย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบเร่งรอบหรี่รอบเร่งรอบหรี่รอบเงี้ยเลี้ยงตามระดับความดันใช้งานในระบบอะไรเงี้ยนะครับ ก็มี2แบบนะ on off กับ เรียกว่ากึ่งกึ่งเรียกว่าจะเป็น inverter ก็ได้นะครับ การควบคุมตามลำดับขั้น cascade เนี่ยมันจะเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมอธิบายคุณไปแล้วอ่ะ มีหลายๆเครื่องก็ ค่อยๆสั่งเดินขึ้นทีละเครื่องใช่ไหม ตามความต้องการใช้ลม แล้วถ้าการใช้ลมมันหมดความต้องการไปก็ค่อยๆไปลด การเดิน ปั๊มลมทีละเครื่องทีละเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้เรียกว่า cascade คำว่า cascade นี่ เวลานึกถึงคำว่า cascade ผมนึกถึงน้ำตกอะน้ำตกที่เป็นชั้นๆอะ นึกออกไหมอย่างนี้เรียก cascade นะครับก็ นั่นแหละความต้องการใช้งานเรามันก็ไต่กันเป็นขั้นๆไง ต้องการเยอะขึ้นก็เดินอีกเครื่องหนึ่งต้องการเยอะขึ้นก็เดินอีกเครื่องหนึ่งพอต้องการน้อยลงก็ปิดบางเครื่องอะไรเงี้ยนะครับลักษณะจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ cascade นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ เขาบอกว่าใช้วิธีเวียนกันเดิน มันอยู่หน้าไหนวะ เดี๋ยวนะอันนี้เป็นระบบควบคุมส่วนกลางอะไรก็ว่าไปนะ อ้าวผมโน้ตไว้แต่ว่า เขาเขียนไว้ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ พูดเองก็ได้ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการติดแบบมี spare เช่นสมมุติปั๊มลมเรามี3เครื่องใช่ไหม โดยปกติแล้วอาจจะ โดยทำไมวาดไว้ก่อน สมมุติปั๊มลมเรามี3เครื่อง โดยปกติแล้วเนี่ย ความต้องการใช้งานจริงๆก็อาจจะใช้แค่2ใน3สมมุตินะครับ แต่โดยปกติไม่มีใครซื้อถ้าสมมติความต้องการ2เครื่องเนี่ยไม่มีใครซื้อแค่2เครื่องหรอกครับเขาจะซื้อมา3อย่างเงี้ย spare ไว้1นะครับ เขาก็อาจจะเดินเครื่องที่1ที่2ใช่ไหมพอพรุ่งนี้ก็มาเดินเครื่องที่2ที่3อุ้ยพอพรุ่งนี้ก็มาเดิน2 3พออีกวันหนึ่งก็อาจจะไปเดิน3 1อะไรเงี้ย นึกออกไหมครับ ก็จะเวียนกันไป นะครับเวียนกันไปเพื่อให้อัตราการสึกหรอมันเกิดขึ้นพอๆกันอะไรเงี้ย เนาะอันนี้ก็เป็น concept หนึ่งก็ทำได้เครื่องหนึ่งเป็น spare เกิดแบบเฮ้ยเครื่องนี้เจ๊งเว้ยมันยังเหลืออีก2เครื่องเดินใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเลยก็คือ อาจจะเก็บเครื่องนึงไว้ spare แล้วก็เดิน2เครื่องนี้ให้แม่งเจ๊งไปเป็นเครื่องเครื่องอะไรเงี้ยมันก็เป็นคนละ concept กับเมื่อกี้นะครับ ก็ แต่ว่า concept ที่เขาใช้กันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการเวียนมากกว่าสลับกันเดินนะครับเดินทีละคู่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็ ถ้าคุณยังไม่เป็นลูกพี่เขาคุณก็ต้องมี concept อะไรบางอย่างในหัวก่อนนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าลูกพี่คุณเชื่อแบบนึงแต่คุณเชื่ออีกแบบนึงก็แปลว่าคุณก็ต้องทำตามลูกพี่ก่อนไงแต่ว่าคุณก็ลองแล้วก็เก็บข้อมูลไปบางที ข้อมูลที่ลูกพี่เขา มีมาก่อนอาจจะโอเคก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าถึงเวลาคุณเป็นใหญ่บ้างคุณก็อาจจะลองแบบที่คุณคิดได้ไงแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่า เดินแต่ละแบบมันข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเหมาะกับ พฤติกรรมการใช้งานของโรงงานคุณไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ จะเฉลี่ยกันสึกหรอหรือว่าจะให้สึกเป็นเครื่องๆไปนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะไม่มีผิดมีถูก โอเค อันนี้เป็น เรื่องประเภทใช่ไหมถัดไปจะเริ่มเป็นไอ้นี่แล้วครับ ไอ้ อะไรนะ แกนหลักของเรื่องอ่ะคือเรื่อง ลักษณะการใช้พลังงานของ เครื่องอัดอากาศนะว่าเราประเมินได้ยังไงแล้วก็ ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลนะครับ